วันนี้ไปกินอาหารร้านครัวปักกิ่งมานะครับ อยู่ที่สามย่านนะครับ อันนี้ก็เริ่มจากเต้าหู้จิ้มกับพริกไทยแล้วก็เกลือนะครับ อันนี้ก็เป็นซาลาเปาแบบไส้จีนๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นเดี๋ยวเอาไส้ให้ดูนะ ไส้ก็เป็นแบบนี้จิ้มกับน้ำจิ้มคล้ายๆที่จิ้มเสี่ยวหลงเปานะครับ แต่ที่เด็ดก็คือขนมหวานครับ เป็นแอปเปิลเคลือบคาราเมลครับ ต้องรีบเอามาใส่น้ำแข็งให้มันแข็งนะครับ ไม่งั้นมันจะเหนียวหนืดๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดทีเดียว พอเอาไปใส่น้ำแข็งก็ มันก็จะกรอบครับ อันนี้ก็ต้องทั้งทริปนี้ก็คือต้องขอขอบคุณพี่เด่นศิลป์ด้วยนะครับ ที่ทั้งพาไปแล้วก็ออกตังค์ด้วยนะฮะครับ อันนี้แหละครับ ก็พอต้องแช่ไว้สักพักหนึ่ง จุ่มไปแรกๆก็ยังร้อนอยู่นะ ต้องแช่ไว้สักพักหนึ่งมันก็เริ่มเย็นครับ เริ่มเย็นก็จะเริ่มกรอบครับ